สวัสดีครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับผม บ่ายๆแรงๆแบบนี้ครับ แวะมาดูงานบ้านน้องอุ๋งอิ๋งก่อนเข้าบ้านครับผม ช่วงนี้งานบ้านน้องอุ๋งอิ๋งก็ หลายช่างที่เข้ามาครับ ช่างไฟออกไปแล้วครับ ช่างบัว ปูนปั่นออกไปแล้วครับ ช่างฝ้ายังอยู่ครับได้ยินเสียงขัดๆอยู่แบบนี้ครับ ยังอยู่ครับแล้วก็ ก็เห็นมีหลายๆบางคอมเมนต์นะครับบางคอมเมนต์เพื่อนก็บอกว่าเอ่อฝ้าหลังนี้ ไม่สวยธรรมดาเกินไปนะครับ มันก็ไม่มีอะไรหรอกครับ คือว่า ของชอบมันอยู่กับผู้มักครับ เอ่อยกยกกรณีอย่างตัวอย่าง สมมติว่าน้องอุ๋งอิ๋งครับเพิ่นตำส้มครกหนึ่งเราก็เป็นแสนเห็นมีข่าวครับแซ่บๆเลยครับถึงว่าน้องชอบกินนู่นนี่นั่นคือเขาชอบครับก็คืออ่าคนชอบครับคือมันไม่ได้อยู่ที่มูลค่าหรือหน้าตาของมันหรอกครับ มันอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนบ่คือกันครับผม แล้วก็ฝ้าหลุมก็คืออย่าง เอาไว้โชว์ครับ แต่ว่าตอนนี้เหมือนบางสิ่งบางอย่างครับว่าเขาเห็นแค่นี้มันอาจจะยังดูไม่เด่นไม่สวยงามมากยังไม่สะดุดตานะครับ แต่ว่าบางทีมันต้องรอองค์ประกอบหลายๆอย่างมารวมกันครับ เพราะบางทีเราเห็นแค่นี้ ก็ยังบ่ถืกตาถืกใจปานใดครับ ก็ลองดูหมวดงานสีหมวดงานไฟ และเมื่อที่มันรวมครบทั้งเฟอร์นิเจอร์เข้ามาครับ การวางโซฟาวางต่างๆเข้ามาครับ มันอาจจะสวยก็ได้นะครับผมก็อย่าเพิ่ง ว่ามันงามหรือว่างามนะครับ แต่อยากจะบอกแค่ว่าของชอบอยู่กับผู้มักครับพี่น้องผู้ใดมักอีหยังครับก็ก็ถือว่า อันนั้นนะครับ สวยงามแล้วครับผม เพราะอย่างบางทีจะให้อย่างคนอีสานแบบผมนี่ไปกิน อาหารฝรั่ง มันอาจจะแพงก็ได้ครับ แต่ว่าเราอาจจะกินแล้วเราก็ กะเฉยๆก็ได้คือกันครับ อันนี้ยกตัวอย่างนะครับบ่ได้บูลลี่ผู้ใดหรือว่าไม่ได้ว่าอะไรนะครับเว้าสู่กันฟังครับ เว้านัวหัวม่วนครับตามประสาครับไปบ้านแลงๆแบบนี้ครับ นี่คือบ้านน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยครับ พูนนะครับ นิ่งมาอ่อนแล้ว มาดูครับข้างในครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ หมวดงานฝ้าไปถึงไหนแบบไหนยังไงครับ มีอะไรที่น่าสนใจไหมครับ งานฝ้าจะเสร็จแล้วเหรอเนี่ยแล้วใครจะเข้าต่อครับ ติดตาม ลุ้นครับพี่น้องลุ้นกันต่อไปครับ เพราะต่อไปนี้มีแต่งานที่เจ้าของบ้านต้องเลือกแล้วนะครับ อย่างเช่นงานกระเบื้องงานสีนะครับ บางทีผมก็อยากให้ลูกค้าผมครับ เห็นงานจริงของเขาและเลือกสีของเขาเองครับ มาดูกันครับ มุมหน้าบ้านครับ ช่างมันก็สื่อสารเป็นภาษาท้องถิ่นนะครับ ใครฟังออกจะเข้าใจครับแต่ว่าผมฟังไม่ออกมันก็พูดกันเรื่องอะไร ตอนนี้ฝ้า ปิดไปหมดแล้วครับ งานฉาบก็ไปแล้วครับ เดี๋ยวรอแห้งแล้วก็ขัดครับ อันนี้ฝ้าหลุมนะครับ ฝ้าหลุมแบบกลมๆครับยังอาจยังดูไม่ออกนะครับตอนนี้ยังเบิ่งบ่ออกปานใดสำหรับ คนที่มาอยู่ในแวดวงของเราครับ อันนี้เป็นหลุม ฝ้าหลุม สองสเต็ปครับกลมครับแบบกลมครับ ตรงนี้ ว่าจะเป็น หิ้งพระนะครับ หิ้งแบบไหนอย่างไรครับก็รอติดตามชมครับ งานเฟอร์นิเจอร์เขามาวางต่อครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็น วาง ทีวีตัวใหญ่ครับพร้อมด้วยโต๊ะครับตรงนี้ครับ มองเข้าไปครับจากนี้ครับด้านหลังก็จะเป็น ฝ้าหลุมสองชั้นครับผม ผมมาเลือกใช้ฝ้าหลุมซ่อนไฟครับอันนั้นมันสวยจริงแต่ว่าฝ้าซ่อนไฟอย่างที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ มันเป็นปลายสายครับไฟมันยังค่อยกระตุกนะครับแล้วก็มีผ้าแบบนี้คือ อ๋อ ไฟที่ซ่อนไว้ขาดบ่อยแน่ครับที่สำคัญคือว่าน้องเป็นคนแพ้ฝุ่นนะครับ แพ้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นฝ้าซ่อนแบบนั้นครับคนจะเก็บฝุ่นมากครับมีจิ้งจกหรือมีฝุ่นถ้าไปจะไปเก็บฝุ่นครับน้องอาจจะแพ้ได้ครับผมเลยใช้ฝ้าเรียบแต่ว่าเป็นสองสองชั้นนะครับสองสเต็ปแบบนี้ครับ นึกภาพครับตรงนี้ครับจะเป็นโซฟาชุดใหญ่นะครับ เดินต่อไปด้านในสุด ด้านในสุดแบบนี้ครับ ก็เป็นโซฟาอีกชุดหนึ่งครับเอาไว้รับรองแขกผู้ใหญ่นิดนึงหรือว่าแขกที่เป็นทางการได้ครับหรือว่าเป็นที่ส่วนตัวครับ นะครับรับรองมโนภาพครับมุมนี้ก็ดู ห้องจะแกรนครับจะกว้างใหญ่มากขึ้นครับใช้คำว่าแกรนนะครับ ห้องแม่หน่อยก็ ตอนนี้โป๊หมดแล้วนะครับผมเห็นสายไฟครับ ช่างเฟอร์นิเจอร์ครับเขาต้องการ ให้เราปล่อยสายไว้ครับ ใส่ตู้ครับ ก็เป็นการทำงานร่วมกันครับแต่ว่าสร้างเฟอร์นิเจอร์ครับเพิ่น อ๋อไม่ชอบออกสื่อนะครับเราอาจจะไม่เห็นหน้าตาครับว่าเป็นยังไงเอ่อแล้วก็ สีของตู้เสื้อผ้าเป็นยังไงผมก็ยังไม่เคยเห็นนะครับตอนนี้ครับเพิ่นบอกว่าให้รอน้องอุ๋งอิ๋งกับพ่อเอกมาเลือกครับอันนี้ก็รอติดตามกันต่อไปครับผม ครับช่างมันก็เริ่มโบแล้วก็ขัดบางจุดนะครับไล่ขัด ไล่ขัดลงมาแล้วครับ ด้านล่างก็เริ่มเคลียร์ของที่เหลือ กลับแล้วนะครับ อันนี้เราอาจหลายคนอาจจะมองภาพยังไม่ชัดนะครับเพราะว่ามันเป็นฝ้าสองชั้นครับ ดูอย่างนี้จะเห็นครับว่าเป็นสองชั้นครับ ครับทางขวามือนี้ก็เป็นฝ้ากลมๆสองชั้นครับผม อันนี้ทีมงานมันก็มีนั่งร้านส่วนตัวมันครับ ทำการแสดงครับ ขับขานเสียงเพลงและแสดงในแบบงานของเรานะครับ ในแบบงานก่อสร้างครับ ห้องด้านหลังเนี่ยครับผมชั้นบนครับก็ มีฝ้าฉาบเรียบเหมือนกันครับไม่มี ไม่มีหลุมครับ ห้องด้านหน้าก็เรียบไม่มีหลุมครับ สรุปห้องนอนสามห้องไม่มีหลุมนะครับผมจะมีหลุมแต่โซนรับแขกนะครับ และตรงที่จะทำ ห้องพระนะครับ ส่วนระบบไฟที่วางไว้นะครับจะ อลังการงานสร้างแบบไหนครับต้องรอ รอไปปลายงานนู่นนะครับเพราะว่าสเต็ปงานติดตั้งไฟก็จะไปปลายงานครับหรือว่าบางคนว่าแล้วเราจะใส่ไฟแบบไหนครับเราปิดไปหมดแล้วครับ คำตอบก็คือว่าต้องรอปลายงานเหมือนกันครับมันเป็น คอนเซปต์งานครับแล้วก็เป็นการไล่ระบบงานครับไม่ต้องห่วงว่าเราลืมหรือไม่ลืมนะครับอันนี้ครับ เราจะปิดทั้งหมดแบบนี้เลยครับผม นี่ครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่างศรีสะเกษสร้างบ้านครับผม เราคือทีมสร้างบ้านน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ คอยติดตามชมและเชียร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราครับพี่น้อง คลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้านขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมขอบพระคุณครับ